เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนะ
Airdrop has been delivered.
มีบนเขาด้วยมีบนเขาด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บนเขาที่ 37
ขอ snipe ก่อน
พี่โกระวังนะ
เออ
เฮ้ยบนในนั่น บนโดมิเล็งยิงผมอยู่
Holographic decoy released.
ใช่ปะวะ
ลูกซองตาย
Chip terminal.
มูมาแล้วนะมูมาแล้วนะ
ข้างหลังเข้าพี่ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าในเมืองข้างหลังเข้า
หนึ่งคาร์ดโดด
เฮ้ย
Changing mag.
เฮ้ย โอ้โหยิงจากไหนวะ
แตกคาร์ดโดดแตกเดี๋ยวแป๊บนึงพี่โก
ฝั่งตรงข้ามปะ
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้พี่
หนูไม่มีสโมกแล้วอ่ะพี่
โลโล
พี่ก๊อฟไอตัวคาร์โดดไปไหนแล้วนะ
คาร์ดโดดแตกไปละ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ยังยิงสไนมาอยู่เลยเนี่ย
ไม่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นคนละคาร์ดกัน
Down to the last 5 teams.
หลังต้นไม้
Enemy down.
คือเอา ไปยิงไม่เล็งมา
Engaging the enemies. Cover me. Reloading.
เลย
แถวหน้าผม
โอ้ย
The revived flight will arrive.
ได้เลย
Enemy hurt.
Holographic.
ไอ้ตัวที่เขาวิ่งย้อนกลับไปในนั้นที่ขับรถบรรทุกที่ตายอ่ะ
หนูยิงใครเนี่ย
ตายเลยตายเลยหมดหมด
Reloading.
Legion City. We hope you have a safe and pleasant stay.
โอ้ลง กลางไม่รอดวะ
Engaging the enemy. Enemy down.
กลางไม่รอด ไม่ได้ไม่ได้จริงๆอ๋ออีก
เก็บไปสองแล้วพี่
Cover me. Engaging the enemy.
เจอโดด มา
Enemy down.
เออ
Enemy eliminated.
ล้มเฉยเลย
วิ่งไปแล้ว
ไม่เปิดไมค์พี่ไม่เปิดไมค์
เปิดค่ะ
ไม่รู้ว่าล้ม
Engaging the enemy. Enemy down.
ไม่รู้ว่าล้ม
จะดักยิงเขาแหละแต่ยิงไม่โดน
แม่งตั้งป้อมอยู่ข้างบนเลยฮะ
ว่า
Friendly canine unit incoming.
เมื่อกี้ ก็จำได้ว่าเก็บลูกกระสุนล็อกเป้ามาแล้วนี่หว่า ไม่ได้เก็บ เลย
The revived flight will arrive.
Engaging the enemy.
เล่นในที่พี่ไป เจ็บยัดอะ
ตายตายเลยหมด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 ติ
Collapsing.
น้องพิงระวังข้างหลังนะ
เฮ้ย
แตก
Reloading.
เจ็ดเจ็ด
อ่านก็เอาไปเลยดิดอก
Enemy vehicle is nearly done for.
ยิงตามหลัง เข้าล่วง
นะ โดดลงไปพี่โดดลงไปแล้ว
โดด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 
ผมถือล็อกเป้ามา
Enemy is near!
ตามเลยพี่ตามเลย
วาร์ปวาร์ปเขาเล่นวาร์ปพี่
Engaging the enemies. Enemy down.
แตกพี่
อ้าวเรียบร้อย
อืมคนขับเจ็ตเหรอคะ
Enemy eliminated. Cover me.
ใช่ใช่
Reloading.
เฮ้ยมีตี้ลงรถ
First blood.
Engaging the enemy. Enemy down.
แป๊บนะ ก็เลยเดี๋ยวผม
I got shot!
หมดแล้วมั้งไม่มีปืนเลย
ตรงนี้ตรงนี้ก๊อฟ
ยังมีอีกยังมีตัวหนึ่งยังมีตัวหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้
Engaging the enemies.
ตรงผมตรงผม
วิ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Engaging the enemy. Enemy down.
ยังอยู่หิน
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ข้างบน
Holographic.
ข้างล่างก็มี
Airdrop.
โอเคนะ
หมดหมด หมด
Changing mag. Cover me.
ไม่เห็น เอาเห็นแล้วแล้ว
สองตัวสามตัว
Engaging the enemies.
แตก
Reloading.
โอ้ยอยู่หลังเพลง
อุ้ย
เขายิงฮอกันอยู่นั่นน่ะ
The airdrop is coming. Engaging the enemies. Enemy down.
ผมขึ้นมือที่สี่
Enemy eliminated.
ล้มอีกหนึ่ง
Enemy eliminated.
หมด เขากำลังไปหาไฮแล้วนะ
มาก นะ
วิ่งไปแล้วนะไฮ
Engaging the enemy.
ไปแล้วไปแล้ว
Enemy down.
ตัดไปก่อน ตัวหนึ่ง
Changing mag.
ตัดไปอีกตัวแล้ว
Enemy eliminated.
ยิงเขา ยิงเขายิงอยู่นี้อยู่นี้ตรงหลังกองฟางพี่
The airdrop is coming. Incoming RPG!
แตก
Reloading. Cover me. Enemy down.
Airdrop.
เฮ้ยหลังไฮหลังไฮ
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Enemy eliminated.
เออเต็มเลยพี่
Airdrop has been delivered. Be careful.
มีป้อมด้วยมีป้อมด้วยระวังผมแฮกป้อมทีเนี้ย
Poltergeist is active.
มีหายตัวมีหายตัวด้วย
หายตัวหายตัว
เขาอยู่
ปืนนี่แรงมากเลยอะ
ในนี่อ่ะ
Safe zone is collapsing.
เขาอยู่หลังโบสถ์
Reload.
ตายตายตัวไอตัวรถตายแล้ว
The safe zone is collapsing.
โอ้โห อะไรครับเนี่ย